โอ้ อืมฮะ
ให้ทำไมเจ้าสองพี่น้องนั่นต้องพาให้ฉันมาเดินกับหินโง่ๆกับเชือกโง่ๆนี่ด้วยเนี่ย
<laughs> เอาหินมาเดินเล่นเหรอไอ้ขี้แพ้
ฮึม ไอ้เจ้าหินนิสัยไม่ดีเดี๋ยวกลับไปคุยกันที่บ้านเลยนะ
เฮ้พับฉันแค่อยากจะพูดว่า ฉันคิดถึงนาย
เฮ้
แต่การเล่นของฉันมันดีขึ้นด้วยเหรอ
แซนฉันจะฆ่าแก
โอ้น้องชายนายก็คิดถึงฉันเหรอ เฮ้พาไพลัส
อะไรเหรอ
ที่นี่มันเป็น
เนี่ย
<laughs> ได้โปรดอยู่นิ่งๆเถอะนะ
ไม่อ่ะ
ฉันก็